LittleBoy Channel ช่องของเด็กน้อยที่ไม่น้อยนะครับ
สวัสดีครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับมาตรการเยียวยา 5,000 บาทของทางกระทรวงการคลังนะครับ ตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นระยะสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับมาตรการเยียวยา 5,000 บาทของกระทรวงการคลังที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปนะครับได้เข้าไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com เพื่อขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 10 พฤษภาคม 63 นะครับ ทางกระทรวงการคลังก็ได้ทำการปิดการยื่นทบทวนสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com แล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่ได้ยื่นขอทบทวนสิทธิ์มาตรการเยียวยา 5,000 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะสามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้ ก็คือต้องไปยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะครับที่กรมประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้กรมประชาสัมพันธ์ก็ยังตั้งโต๊ะลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ได้อยู่จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 63 นี้นะครับ สำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่ผ่านนะครับเพราะว่าข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้องเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยมีประมาณ 1.7 ล้านคนนะครับทางกระทรวงการคลังเนี่ยจะตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นนะครับก่อนที่จะส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปตรวจสอบข้อมูลต่อไปนะครับเพื่อที่หามาตรการช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ต่อไป สำหรับตอนนี้นะครับทางกระทรวงการคลังก็ยืนยันนะครับว่าสำหรับผู้ที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับทางกระทรวงการคลังจะทำการโอนเงินให้ทันภายในอาทิตย์หน้านะครับส่วนผู้ที่ลงทะเบียนเพื่อขอทบทวนสิทธิ์นะครับทางกระทรวงการคลังก็จะโอนได้นะครับให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับมาตรการเยียวยา 5,000 บาทนี้นะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้เพื่อนๆคนไหนมีคำถามนะครับสามารถพิมพ์คำถามทิ้งไว้ที่ใต้วิดีโอคลิปนี้ได้นะครับและผมจะหาคำตอบมาตอบให้นะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับ LittleBoy Channel ช่องของเด็กน้อยที่ไม่น้อยนะครับ